สวัสดีครับผมอ๊อฟศุภณัฐนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวผมอยากจะระบายให้ทุกคนฟังจังเลยครับผมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเป็นวันครอบครัวผมอยู่กับแม่เนี่ยผมรักแม่มากผมจะพาแม่ไปกินข้าวขาหมูเพราะเราสองคนเนี่ยชอบข้าวขาหมูมากในเมืองเนี่ยข้าวขาหมูต้องอร่อยแน่เลยปรากฏพอไปกินปุ๊บโอ้โหกินมาคำแรกปุ๊บเงยหน้าขึ้นมามองกันทั้งเหม็นสาบอะครับไข่แข็ง <laughs> อะไรโอ้ย ผิดจากที่ตั้งใจเอาไว้เลยครับมันเลยรู้สึกว่าติดใจมากแค้นใจมากครับวันครอบครัวของผมวันนั้นมันก็ต้องพังพินาศไป เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมีโอกาสได้เจอกับสุดยอดเชฟแห่งเมืองไทยแล้วใช่ไหมฮะผมต้องกราบขอนะครับให้ช่วยทำข้าวขาหมูให้ผมกินที ขอเป็นจานใหญ่ๆเลยครับเพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ทานอะไรมาเลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ สนับสนุนโดยด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
The Big Kitchen
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน <laughs> สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟอ่ะ
เป็นไงบ้าง
เรายังคงแข็งแรงกันอยู่นะ
แน่นอนครับ โอ้โห
เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ครับเชฟ
ครับ
เหมือนอย่างกอง The Big Kitchen เราเนี่ย
ทำยังไงบ้างครับ
โอ้ เราควบคุมมาตรการโควิด สิบเก้า อย่างมากเลยนะครับ
อือฮึ ครับ
เช็คอุณหภูมิทุกคนนะครับพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์
ครับ อืม
แล้วก็เว้นระยะห่าง
ครับ
ทุกคนในสตูที่นี่อยู่กันเป็นไม่ถึง ยี่สิบ คนครับเชฟ
ครับ ปลอดภัย
เนี่ยครับเพราะว่าเราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัว teka ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวนะครับ มาที่แขกรับเชิญ
อืม ใครครับพี่
อ่าวันนี้อาจจะไม่ได้แบบถูกใจเชฟหรอก
เอ้า ทำไมอะครับ
เพราะว่าผมจัดมาเพื่อให้ถูกใจสาวน้อยสาวใหญ่หน้าจอของเรา
โอ้โห
เพราะว่า คนที่มาคนนี้เป็นพ่อหนุ่มครับ
อือฮึ
เสียงดีเสียงนุ่ม
โอ้โหเป็นนักร้อง
ขี้อ้อนโอ้โหที่สำคัญเคยทำรายการกับเราด้วยนะ
อ่า อ้าวโอเค
ในรุ่นแรก
รู้จักสนิทเลยครับผม
ๆ เลยอ่าไปดูครับว่าเขาคือใคร
ไปครับ
มันแค้น
เอ้าแน่นอนผมมากับความแค้นวันนี้
อ่ะ
ขออนุญาตเปิดดมหน่อยนะฮะ มันกลิ่นดีมากเลยอะครับใช่ใช่
เหรอ
การน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งพอท่วมพอน้ำท่วมเขาก็อพยพย้ายหนีกัน
ไม่ใช่
<laughs>
ไปพบกับเขาเลยครับอ๊อฟศุภณัฐครับ อ่ะ
เอาละสิละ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 เอาละสิงานนี้ต้องคิดหนัก
อ่ะ เออ
เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยก็เพราะผมเป็นแผลเอาละสิละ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 เอาละสิสงสัยวันนี้คงแย่
เออ
เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยผมหิวอยากกินเชฟเอียนเอ้ยไม่ใช่
อ่า
อยากกินอาหารจากเชฟเอียนจังเลย
อ่าปรบมือต้อนรับคุณอ๊อฟศุภณัฐครับโอ้เชิญเข้ามาเชิญเข้ามาในครัว The Big Kitchen อ่า
โอ้โหเดี๋ยว
ฮะ
โต๊ะทำครัวที่บ้านผมนะฮะปกติแคบเท่านี้วันนี้เราต้องอ้อมเป็นสนามบอลเลย
คุณก็อามาครัวใหญ่ไง
ใหญ่มาก โอ้โห
The Big Kitchen ไงอ่า
ครับผมบิ๊กมากเลยครับเป็นเกียรติมากเลยนะครับพี่แซคพี่เชฟเอียนฮะ
อ่า อ่าครับ
สวัสดีคร
ที่ได้มารายกา
อ่า
ับ
รนี้ครับผม
อ่าปกติก็เคยมาอยู่กับรายการอยู่แล้ว
อยู่ในรายการแต่ว่าผมโอ้ไปทั่วสารทุกสารทิศเลย
อ่า อ่าถ้าคุณผู้ชมไม่เคยเห็นว่าอ๊อฟอยู่ในรายการ The Big Kitchen ยังไง
ครับ
ดูย้อนหลังได้
ได้ใช่
นะแต่มาที่เรื่องของคุณ มันแค้น
เอ้าแน่นอนผมมากับความแค้นวันนี้
อ่ะอ๋อตรงโน้น
ใช่ผมจำโมเมนต์ตอนนั้นได้ครับ
ครับ
ก่อนกำลังจะกลืนอ่ะปากมันสั่นเลยอ่ะเพราะมันกลืนไม่ลงครับ
ครับมันมีกลิ่นนะฮะเป็นกลิ่นที่แบบว่าที่แบบทุกคนกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือไม่อยากจะกินเข้าไป
ใช่
อ่านี่คือต้นตอนะพออ๋อนี่เจอนักวิเคราะห์นะเชฟเอาไง
ครับผมครับ ครับ โอ้โหผมว่า
กดดันกดดัน
จริงๆกดดันนะครับเพราะว่าแต่ผมก็อยากจะแบบทำทุกวิธีขั้นตอนนะครับให้กับคุณอ๊อฟดูแล้วก็ให้กับคุณผู้ชมดูด้วย
อ่า อ่าแล้วจะจัดให้ยังไงล่ะครับ
ครับ
เอาแบบเต็มที่เลยครับเอา
เต็มที่
อืม
แบบที่เขาไปกินมาแบบว่า
อืม
อืม
เป็นโบใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็เสิร์ฟอยู่ในจานแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับผม
หืม
อ่า
มาเป็นมาเป็นถาดอะไรอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
<laughs> มาเป็น <laughs> มาเป็นแบบกะละมังอะครับ
ใหญ่ๆอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้งั้นงั้นงั้นกินเสร็จแล้วผมขอเอาไปซักผ้าที่บ้านเลยได้ไหมฮะ
ซักผ้าเลยนะ
เชเชฟพูดเล่นป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่พูดเล่นครับพูดจริงเลยครับ
ผมมาผมมาคนเดียวนะ
ไม่โอ้ย
แต่แต่ผมยังไม่ได้ทานอะไรมา
อ่า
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 แต่ไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้าอร่อยอยากให้เอากลับไปฝากคุณแม่ด้วย
อ่าที่สำคัญผมก็ชอบนะผมด้วยได้เปล่าเชฟ
นะครับไม่ได้ครับพี่
เอาไม่ไม่ได้เหรอ
อันนี้เป็นพิชิตฝันเขาครับ
อ๋อ
พี่พี่ไม่เกี่ยวครับ
เนี่ยเลยโควิดเขาก็ไม่ให้นะเขาให้แต่แขกรับเชิญชิมคนเดียวเนี่ยโหพี่เสียดายเลยอ่ะอ่า
เหรอครับ
เดี๋ยวแบ่งให้หน่อย
งั้นเชฟ จะทำเมนูอะไร
วันนี้นะครับผมก็จะทำเป็นเมนูที่เรียกว่า slow cook pork trotter in aromatic sauce and Chinese herbs
อ่ะ
ผมว่าแล้ว
อ่า อ่าเป็นไง
มันแปลว่าอะไรพี่
<laughs> เลย
แปลว่าอะไรรู้ไหมครับขาหมูโคตรนุ่ม
เออ โคตรนุ่ม
เอาล่ะครับ ใครที่เคยเจอปัญหาแบบเดียวกับอ๊อฟศุภณัฐในการกินขาหมู แล้วเจอกลิ่นสาบ เนื้อไข่แข็ง และไม่อร่อยห้ามพลาดทีเดียว มาตามลุ้นการแก้โจทย์เหล่านี้ของเชฟเอียน ว่าจะเป็นอย่างไร สักครู่เดียวใน The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก กลับมาชมกันต่อในช่วงที่สอง ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าวันนี้เชฟเอียนจะทำขาหมูโคตรนุ่ม พร้อมแก้โจทย์ทั้งสามอย่าง ทั้งกลิ่นสาบ เนื้อไข่แข็ง และไม่อร่อยตบท้าย งานนี้เชฟเอียนจะใช้เทคนิคอะไรมาจัดการกับปัญหาเหล่านี้ต้องมาลุ้นกัน ส่วนตอนนี้เชฟเอียนได้เตรียมส่วนผสมทั้งหมดของเมนูนี้เอาไว้แล้ว เราไปเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูขาหมูโคตรนุ่มกันเลยครับ
มาเราพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีอาจจะให้พี่แซกช่วยหน่อยนึงนะครับผมเราก็จะหั่นพริกนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเป็นแบบ รูปทรงที่สวยงามหรือเท่ากันนะครับพอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดจุกออก
อ่า
นะครับผมเราจะมาปั่นพร้อมกับกระเทียมนะครับกระเทียมก็อาจจะสับหน่อยหนึ่งเพื่อต้องการที่จะช่วยเครื่องปั่นให้ปั่นได้เร็วขึ้น
อ๋อ อ่า ครับ
เสร็จแล้วนะครับก็จะให้ทำขาหมูนี้เลยอย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้องล้างขาหมูเพื่อต้องการที่จะเอาพวกกลิ่นสาบเขาออกก่อนอย่างที่สองอาจจะต้องมีการ
ครับ
เห็นสีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีที่สด
อืม สด
นะครับสีชมพูอ่อนๆนะครับไขมันนะครับก็แบบนี้ที่เราเห็นก็คือสีขาวนะครับนวลนะฮะพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติเราจับแล้วเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นแบบว่าเหนียวแสดงว่าอาจจะเริ่มเก่าแล้ว
อืม รอครับ
นะครับแล้วก็มีสีเขียวเกิดขึ้นมาอันนี้ไม่มีเลยนะครับเราก็เลยจะใช้นะครับไฟนะครับเพื่อต้องการ
ว้าว
อืม
ที่จะเผาเขาให้หนังเขาสะดุ้งเวลาต้มไปแล้วเนี่ยไม่แตกไม่เละนะครับเผาไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับให้แบบว่าเผารอบด้าน
อื ม อืม
ช่วงระหว่างที่รอนะครับผมก็จะนำผักกาดดองนะครับลงไปต้มด้วยกันนะฮะ ผมมีพริกแห้งนะครับ
ครับ
เราใส่พริกแห้งเพื่อต้องการที่จะไม่ให้เวลาเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยไม่เลี่ยนนะครับ
อ๋อ
ไข่ดำนะครับมีความเผ็ดร้อนตัวนี้ก็จะเป็นข่าเราใช้ข่าสดไม่ได้
ครับทำไมอะครับ
นะครับรสชาติจะเปลี่ยนไปทันทีเลยนะครับต้องใช้ข่าข่าแห้งนะครับเรามีสมุนไพรจีนนะครับ
อ๋อต้องขาแห้ง
เรามีเหล้าจีนนะครับน้ำตาลกรวดน้ำตาลกรวดเนี่ยจะไม่ค่อยหวานไม่หวานเลยนะครับแต่ว่าจะทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อม
ครับ
นะครับนะครับเราจะใส่ อบเชยนะครับเพื่อต้องการที่จะให้มีกลิ่นหอมแต่เราจะไม่ใส่โป๊ยกั๊ก
ครับผม
หรือว่าดอกจัน
อืม
ถ้าไม่งั้นแล้วจะกลายเป็นพะโล้
อ๋อพะโล้
โอเคตอนนี้หม้อเริ่มร้อนแล้วผมจะใส่น้ำตาลทรายแดงเข้าไปนะครับเพื่อต้องการที่จะทำสีให้เป็นน้ำตาลไหม้ แฟกอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะใช้หม้อต้มนะครับเพื่อจะต้มน้ำส้มสายชูกับน้ำตาลเพื่อจะทำน้ำเป็นน้ำพริกดองเหมือนกับที่เอาจะมาจิ้มกับขาหมู
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดมหน่อยนะฮะ มันกลิ่นดีมากเลยอะครับใช่ใช่ปกติไม่เคยได้กลิ่นที่แบบขาหมูที่มันจะมีกลิ่นเหมือนลมควันแบบนี้นะ
เหรออ่า อ่า
นะครับส่วนนี้ช่วงระหว่างที่รอเราได้น้ำตาลไหม้แล้วนะครับเราก็จะใส่ผงโอวัลตินเข้าไปตามด้วยน้ำอัดลม
เชฟทำหม้อใหญ่ขนาดนี้ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านจะลดไซส์เนี่ยสัดส่วนที่ใส่ไปเนี่ยมันจะต้องประมาณเท่าไหร่อะครับ
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วขาหมูเนี่ยเราทำแค่สองขาเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าจริงๆเราต้องการน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งเพื่อต้องการที่จะให้เขาเนี่ยจมอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็คลุก
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แบบเออพอท่วมพอน้ำท่วมเราก็อพยพย้ายหนีกัน
ไม่ใช่
<laughs> อยากจะให้น้ำเนี่ยท่วมขาหมูนะครับเพื่อต้องการที่จะให้เขาสุกทั่ว
อืม
ครับ
นะครับถ้าสมมุติน้ำครึ่งเดียวอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ด้านบนเนี่ยสุกลำบากหน่อยหนึ่งเราก็ต้องมานั่งคอยเอ่อกลับด้านพี่แซคครับจะขอน้ำส้มสายชูครับ
อืม ครับ น้ำส้มสายชูนะครับเป็นน้ำส้มสายชูของผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวนะครับผู้ชมชาวมุสลิมนะครับเชื่อมั่นได้เลยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวทุกอย่างเนี่ยครับมีตราฮาลาลรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
วันนี้ครับก็จะใส่น้ำตาลลงไปในน้ำส้มสายชูนะครับแล้วคนให้ละลาย เนี่ยผมก็จะ นำขาอีกข้างนึงนะครับที่เผาแล้วนะครับใส่ลงไป ครับ ผมเองนะครับก็จะตักน้ำที่ต้มขาหมูของเรานี้นะครับใส่ลงไปในน้ำตาลไหม้เพื่อต้องการที่จะให้เขาเหมือนกับละลายเขาหน่อยนึง นะครับผมก็จะตักนะครับน้ำตาลไหม้นะครับใส่เข้าไปนะครับ
อืม ครับ
เพื่อให้ได้รสชาติที่ดีแล้วก็สีด้วยครับผม
ใช่
อ่า
มันเป็นสีที่ถ้าเด็กมาเห็นนะครับจะรู้สึกว่าว้าวมากเลยมันน่าอร่อย
อ่า
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ยพูดถึงแล้วเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวที่อยากจะทำให้เนื้อเขาเนี่ยกระชับนะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเนื้อของเขาต้มไปเปื่อยไปเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งมีทั้งโซดาใช่ไหมครับน้ำอัดลมเ
อืม
อืม
พื่อต้องการที่จะให้เขานุ่ม
อ๋อ
ต้มนานเกินไปก็เนื้อหนังอาจจะละลายไปหมดเลย
อืม
ครับ
เปื่อยไปหมดเลยนะครับเราก็เลยจะใส่น้ำแข็งเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ
ทั้งทั้งที่ต้มเลยเนี่ยนะครับ
ครับผม
อ๋อ โอ้โหเทคนิค
เออ
เรียกว่าขาหมูในสูตรของเชฟเอียนเต็มไปด้วยเทคนิคมากมายทั้งขั้นตอนการเลือกขาหมูทั้งใช้ไฟพ่นหนังให้เกรียมได้กลิ่นรมควันนอกจากนี้ยังใช้ความเผ็ดของพริกแห้งมาแก้เลี่ยนใช้อบเชยแทนโป๊ยกั๊กเพราะไม่ต้องการให้ขาหมูมีกลิ่นพะโล้และเติมความหวานความเข้มข้นด้วยผงโอวัลตินใช้ฟองโซดาจากน้ำอัดลมมาช่วยให้ขาหมูเปื่อยนุ่มนอกจากนี้ยังนำน้ำตาลทรายแดงมาละลายจนไหม้เพื่อต้องการสีดำธรรมชาติแทนซีอิ๊วดำรวมถึงเทคนิคการใช้น้ำแข็งมาช่วยให้หนังและเนื้อกระชับไม่เละในตอนตุ๋นนั่นเองแหละครับ
เราก็จะใส่ไข่ที่เราต้มเอาไว้นะครับลงไป
อ่า
ว้าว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 หอมหอม
เราก็ต้มนะครับน้ำเดือดแบบนี้ร้อนปานกลางนะครับไม่เดือดแบบพล่านอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วนี่จะทำให้เนื้อแข็งกระด้างอย่างที่บอกนะครับเราก็ต้มอย่างนี้ไปนะครับประมาณสามชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งนะครับจนกว่าเนื้อเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเปื่อยนุ่ม
ครับ ครับ ไม่ผมว่าจะเหมาแท็กซี่ให้แม่มาที่เนี่ยฮะ
ครับ ทันนะสามชั่วโมงแม่มาทัน
<laughs>
ทันอยู่
เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะปล่อยให้ไข่เป็ดต้มได้ตุ๋นไปกับน้ำขาหมูสักครู่พอไข่เป็ดเปลี่ยนสีแล้วเชฟเอียนก็ตักขึ้นมาพักไว้พอตุ๋นขาหมูครบสามชั่วโมงครึ่งค่อยนำไข่ลงไปต้มในน้ำขาหมูอีกครั้งเนื้อไข่ก็จะไม่มีความแข็งจะนุ่มและไม่กระด้างจะเป็นไข่ที่อร่อยตามโจทย์แน่นอนส่วนตอนนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูหน้าตาของเขากันต่อครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง กูเม่มาร์เก็ต Thailand ดอท คอม คลิกเดียวจบสดครบทุกมุมโลก มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการซึ่งตอนนี้ขาหมูโคตรนุ่มน่าจะนุ่มได้ที่แล้วและเชฟเอียนก็ได้นำไข่เป็ดที่ต้มกับน้ำขาหมูในช่วงแรกใส่กลับไปต้มต่อตอนนี้เราจะไปดูหน้าตาและการจัดจานของเชฟเอียนว่าขาหมูจานนี้จะอลังการแค่ไหนและอ๊อฟจะออกอาการอย่างไรไปชมกันเลยครับ
คราวนี้เราก็จะมาจัดการเสิร์ฟให้กับอ๊อฟแล้วครับพี่
อ่าได้เลยอย่างนี้ต้องแบบสั่งเหมือนอยู่ตามข้างถนนนะอ่ะมาอาแปะอาเชฟเอียนขอ
อ่า
เฮ้ย โอ้ย
เป็นไง
ตายแล้ว จานหรือกะละมัง
นี่ไงมันก็ต้องสุดยอดให้คุณไง
โอ้โหคือเออผมแค่เห็นจานก็หายแค้นแล้วครับ
อ่า
ว้าว
อืม
เนี่ยพอใส่แบบครบถ้วนนะฮะพอครบองค์ประกอบแล้วมันยิ่ง โอ้ย
นะ
เป็นเกียรติเป็นบุญมากๆเลยสวยงามด้วยใหญ่ด้วย
เมนูที่มีชื่อว่า Slow Cook Pork Trotter in Aromatic Sauce and Chinese Herb
โททุกเอ้ยโททนทุกไม่ใช่ slow cook and trotter อ่า
เอ๊ะ Pork Trotter
trotter aromatic and
เอางี้พูดง่าย พูดง่ายกว่า
slow life
นะครับ
เมนูขาหมูโคตรนุ่ม
โคตรนุ่ม
เมนูพิชิตฝันของอ๊อฟศุภณัฐครับเออ
เอ้ ยหายแค้นแน่นอน
และนี่ก็คือขาหมูที่รวมเอาเทคนิคมากมายใส่ลงไปในจานนี้ เพื่อแก้โจทย์พิชิตฝันของอ๊อฟศุภณัฐที่มีทั้งความแค้นกลายเป็นฝันร้ายกับการกินขาหมูในครั้งนั้น ขาหมูที่ดูอวบอันหนังนุ่ม เนื้อเปื่อยแทบละลาย กลิ่นของน้ำขาหมูมีความหอม น้ำมีความเข้มข้น รสชาติละมุน สีสันน่ารับประทาน แต่ทั้งหมดจะพิชิตฝันอ๊อฟศุภณัฐได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
เป็นไงบ้าง
ครับตอนนี้ผ้าเปียกอยู่ครับ น้ำลาย
อ๋อ
น้ำลายมันเอินมันเต็มอยู่ในนี้
อ่ามันอึนเลยนะ
มันน่ากินมากเลยฮะ
อ่างั้นเชิญคุณเลยนะครับอ่า
โอ้ย ผมคนเดียวเลยเหรอ
อ้าวก็เมนูพิชิตฝันของคุณไง
โอ้ ย ตายแล้ว
อ่า
จิ๊บจะจะบอกว่าทุกทีส่วนใหญ่แล้วแขกที่มาในรายการเขาชิมเป็นแค่พิธีอะครับแบบว่าพอ
พิธีอ่ะ
อ่า
สวย
แค่นั้นสิ
แล้วที่เหลือเราเราจัดการเองครับ
ขอขออย่างน้อยขอชิมน้ำก็ยังดีอ่ะ
อ่า
ขาหมูมันต้องหนังหนังสิครับ
อ่า โอ้โหมันนุ่มอย่างนี้นี่เองอ่า
โอ้โหนี่ ตุ๋นเปื่อย
อ่า
เออมันต้องอย่างนี้
อ่า
อืม
อย่างน้อยเนี่ยไม่มีกลิ่นสาบแล้ว
ไม่มีกลิ่นสาบอ่
ครับ
ถูก
าประเด็นแรกไปละอ่า
อ่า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  ไข่เนี่ยน่ะ
อ่า
เป็นตัวที่ทำให้ผมกับแม่เนี่ยรักร้าวเลยนะฮะ
เหรอครับอ่า
ใช่ครับ
อ่ะ
สีสวยด้วย
สีสวยสีสวยสีสวยเนี่ย อื
ถึงแม้จะตักหมูก่อนแต่สิ่งแรกที่เอาเข้าปากคือไข่
ม ใช่ครับ
อ่า
อืม
พอชิมแล้วเนี่ย แน่นอนไข่ไม่แข็งเลยฮะ
อ่า
โอ้ เพราะฉะนั้นมันกลบนะฮะฝันร้ายของเมื่อตอนใหม่ตอนเด็กๆไปแล้วเรียบร้อยไข่อร่อยมาก
สอง สองข้อผ่านไปแล้วนะอ่า
ครับ ผ่านครับนี่
อันนี้แบบสูตรแรกนะยังไม่ใส่น้ำจิ้มนะ
โอ้ย ตาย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 ตอนนี้อาการของผมนะเหมือนกับ โทษนะเหมือนคนอีสานที่กำลัง กินส้มตำอะ
เป็นไง
แล้วเขาจะรู้สึก
อ่า
เฮ้ยน้ำลายแตกฟองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่อ๊อฟคนเดียวครับผมก็เหมือนกันครับ
ทำไมครับอ๋อเหรอฮะ
พี่ก็ด้วยเพราะว่าคุณเนี่ย
เรามัน
ยั่วยวนแล้วดูแล้วคนดูหน้าจออีกตั้งเยอะ
เรามันคอขาหมูอ่ะมาชิมแบบไม่น้ำจิ้มนะ
อ่า อ่า
นี่ถ้าไม่เกรงใจผมเคี้ยวลิ้นตัวเองด้วยแล้วเนี่ย
จะเอา
โอ้ยไม่รู้อันไหนหมูอันไหนลิ้นเนี่ยมันนุ่มเหลือเกิน สรุปได้สามข้อเลยนะฮะ
อืม
อร่อย ไข่ไม่แข็ง
อ่า อืม
อืม
กลิ่นหอมมาก
อ่
อ
โอ้ยมัน
ืม
า
เป็นอะไรกันเนี่ย มันพระเจ้าช่วยอร่อยมาก
อ่า
เมนูขาหมูโคตรนุ่ม
อ่า
ครับ
มันดับฝันร้ายของผมได้จริงๆฮะนะฮะ
อ่า
ต่อไปนี้เนี่ยผมก็จะรักข้าวขาหมูมากๆเลย
อ่าแต่คุณคุณยังไม่ได้ลองน้ำจิ้มอ่ากินแบบมีน้ำจิ้มหน่อยอ่า
อ๋อ เฮ้ยสูตรนี้นี่เด็ดจริงๆฮะ อ่านะ
อ่า ย้ำว่าน้ำจิ้มนี้ปั่นโดยแซก
ต้อง
โดยแซก
พี่แซกเป็นคนทำครับพี่แซกเป็น
อ่า อ่า
ทำขายเลย
อ่า
อันนี้เนื้อโคตรนุ่มเหมือนกัน
อ๋อทุกส่วนเลยใช่ไหม
หนังยิ่ง double เข้าไปอีก
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
อ๋อนี่มันมันเป็นเทคนิคต่างๆที่เราเห็นในที่เชฟเอียนทำมาตลอดนะครับ
ครับ ผมขอตั้งสโลแกนวันนี้ให้พี่ทั้งสองคนเลยได้ไหม
อ่าได้ได้ว่าไง
ถ้าบ้านท่านไม่มีอาหารให้เดินไปหาเชฟ
อ่า
ถ้าบ้านท่านไม่มีเงินเก็บ เดินมาหาแซกครับ
มันยังไงแต่ถ้าคุณกินแบบอิ่มอดละเรียบร้อยละ
ครับ
ที่เหลือผมกับเชฟจะนำไปเก็บแทน
อ้าว
นี่อ่ะมันดีตรงนี้แหละนี่คือเมนูพิชิตฝันของอ๊อฟศุภณัฐ
ครับ
กับชื่อภาษาฝรั่งว่าไง
อ่ะผมอีกแล้วเหรอ Toast Aromatic
อ่ะ
Slowly
ฟังคนนี้ดีกว่า
Slow cook pork trotter in aromatic sauce
อ่ะ
and Chinese herb
Chinese word
โอ้โห
Chinese
หรือขาหมูโคตรนุ่มนั่นเองโอ้โห
อื ม
ถ้าสมมติคุณผู้ชมนะครับจดไม่ทันนะครับก็เข้าไปดูใน
ครับ
Facebook Fanpage ของ The Big Kitchen นะครับหลังจากจบรายการเนี่ยเราจะขึ้นสูตรให้เลยว่าวิธีการทำทำยังไงกันบ้างครับผมส่วนถ้าสมมติอยากจะดูภาพเคลื่อนไหวนี่เลย
อืม ทันทีที่จบรายการคุณผู้ชมก็สามารถชมได้ที่ YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกนะครับอ่าทันทีมีให้ชมอ๊อฟล่ะเห็นแล้วเป็นยังไงได้คุณได้อะไรจากขาหมูที่เชฟเอียนทำให้ในวันนี้บ้างครับ
ครับ อืม
ก็อย่างแรกเลยเนี่ยคือเหมือนกับได้ความเชื่อใหม่ฮะได้ความหวังกลับมาว่าแบบเออ
อืม อืม
เราได้ชิมขาหมูที่อร่อยที่สุดในโลก ไม่มี
อ่า
อืมอืม
ที่ไหน เพราะว่านี่เป็นเป็นสูตรพิเศษที่คิดขึ้นมาโดยเชฟเอียนนะฮะ
อืม
อ่า
ตอนนี้ผมอิจฉาคนดูมากที่ว่าคุณจะได้จดสูตรก่อนผม นะฮะแล้วก็จะได้ได้ไปลองทดลองทำกันที่บ้านแล้วมันอร่อยมาก
<laughs> อ่า
ครับ
จริงๆนะครับ
อ่า เอาละครับก่อนจะจากกันไปนะครับวันนี้มีการเปิดตัว gourmet market thailand dot com นะครับช็อปสะดวกง่ายคลิกเดียวจบครับสดครบทุกมุมโลกรวมสินค้ากว่า หนึ่งหมื่น รายการทีเดียวนะครับไม่ว่าคุณจะอยากได้เนื้อวัวชั้นดีอาหารทะเลผลไม้สินค้าสุขภาพชีสแฮมเครื่องปรุงขนมและช็อกโกแลตชากาแฟสินค้าแม่และเด็กความงามและสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงครับนอกจากนี้ยังมี Personalized Service ด้วยครับพร้อมบริการจัดกระเช้าตามเทศกาลครับและพิเศษช่วงเปิดตัวช็อปครั้งแรกพิมพ์โค้ด จี เอ็ม First ลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทเมื่อช็อป ห้าร้อย บาทเฉพาะ หนึ่งพัน ท่านแรกส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเม่มาร์เก็ต Thailand ดอท คอม ครับน่าช็อปนะ
ไม่ฟังเลยครับ
อ่ะคนอื่นเขาสนใจจะไปช็อปออนไลน์
เดี๋ยวผมกินก่อนผมตามผมตามไป
อ่ะ
หยุดไม่ได้
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมยกตกลงเดี๋ยวยกให้คุณเราลาคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ได้ครับ
พี่
เท่านี้ฮะ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ
ทำไมครับ
ทำไมครับ
ยังไม่รู้เลยว่าตกลงจะเอากลับให้คุณแม่ชิมไหมครับ
เอาสิครับ
อ่า
ได้ไหมครับได้ไหมครับได้โอ้โห
ได้ได้ได้
อ่า
อย่างนี้ประทับใจแล้วครับผม
แม่ต้องชอบมากแน่ๆ
อ่า เนี่ยที่สำคัญครับเพราะว่าเป็นเมนูที่กินได้ทั้งครอบครัวฝากคุณแม่ผมก็จะไม่ไหวแล้วเชฟ
อืม
<laughs> ไม่ไหวเลยพี่แล้ว เอาละครับคุณผู้ชมหวังว่าคุณผู้ชมนะครับคงจะมีความสุขแบบพวกเรานะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ทุกคนทำที่บ้านได้นะลองไปทำดูนะครับแต่วันนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในวันเสาร์หน้าบ่ายสองโมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
เชิญคุณอ๊อฟเลย โอ้
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมที่ได้เห็นเมนูข้าวขาหมูที่อร่อยที่สุดในโลกและใหญ่มากๆด้วยนะฮะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเห็นเมนูอื่นๆเด็ดๆอร่อยๆนะครับอย่าลืมครับกดติดตาม subscribe ที่นี่ครับสถานีรักโลกครับ